จีมิน BTS เตรียมปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก นัดวันรอ และชูก้ากับภาพ Photo-Folio ทั้งหมดคือตัวผมเป็นแบบนี้ค่ะ สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนนะคะ ล่าสุดหนุ่มจีมินค่ะ หนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลก เตรียมปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกนะคะ ทางด้าน Big Hit Music ค่ะ ได้มีการยืนยันว่าจีมินคือสมาชิกคนต่อไปของ BTS ที่จะปล่อยโปรเจกต์เดี่ยว โดยระบุว่าจีมินจะปล่อยโซโล่เดี่ยวชุดแรก Face Face เป็นเรื่องที่จิมินต้องเผชิญกับตนเองในขณะที่เขาพร้อมที่จะก้าวต่อไปในฐานะศิลปินเดี่ยว ดังนั้นเราจึงขอให้ทุกคนสนใจและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องสำหรับโปรเจกต์เดี่ยวครั้งแรกของจิมิน Face จะปล่อยในวันที่ 24 มีนาคมตามเวลา KST ทั้งนี้นะคะ สมาชิก BTS ที่มีการปล่อยอัลบั้มเดี่ยวออกมาก่อนหน้านี้ คนแรกก็เป็นพี่เจโฮปนะคะ กับอัลบั้มเดี่ยว In the Box นำจุนลีดเดอร์นะคะ กับอัลบั้ม Indigo ค่ะ พี่จีนกับอัลบั้ม The Astronaut ค่ะ และจิมินก็เป็นสมาชิกคนที่ 4 ของ BTS นะคะ ที่จะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวค่ะ และพี่ชูก้านะคะ ได้มีการประกาศว่าจะ World Tour รอบโลกอีกด้วยละค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ พี่ชูก้าก็เป็นสมาชิกคนสุดท้ายค่ะสำหรับ Photo-Folio นะคะ เป็นการถ่ายภาพสุดพิเศษ เป็นการเผยให้เห็นถึงตัวเขาเองนะคะ กับ Wholly or Whole Me นะคะ รูปภาพที่สวยงาม เขาก็ยืนอยู่ตรงกลางธรรมชาติ ดูสวยงาม ดูมีเสน่ห์อันน่าค้นหา ตามคอนเซปต์ภาพยนตร์ก็จะปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ Folio คาดว่าก็จะปล่อยในวันที่ 9 มีนาคมค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันเกิดพี่ชูก้านั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ